ขอถามอีกทีนะครับ แล้วสรุปเราเป็นอะไรกันครับ
ครับว่าอยากเป็นอะไรกัน
อะไรนะครับ เมื่อกี้เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
โทรมาเลยไหมครับ เก่งจะหาน้ำปิงปะ
พี่เก่งเมื่อกี้ตอบไม่ตรงคำถามหรือเปล่าครับสรุปว่าพี่น้องใช่ไหมครับ
เขากำลังมาหา เอาแล้ว ฟ้าร้องแล้ว ฟ้ายังเข้าใจเลยเหรอลูก ไม่เข้าใจหนูนะ
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ เลยอะ
ก็มันคิดถึงเธอแทบจะตายแล้ว
โบร
บรอะไรอ่ะ ลบคำนี้ออกได้ไหม แต่พี่ชายผมเคยพูดคำนี้อยู่
แล้วทำไมคุณถึงไม่ตอบคำถาม น้องชัดๆน้องวอไปตั้งกี่รอบ
ก็มันคิดถึงเธอแทบจะตายแล้ว
ให้จีนหอมแก้มเราทำไงดีล่ะพี่เก่ง
มุมหนูไม่ได้ มุมหนูกล้องสั่น ขอใหม่ได้ไหมคะ
จริงดิ